ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ด ชิ้นนี้ขอเสนอหาได้ยังไงชไมเคิ่ลเชื่อมืออโมริมกู้ชื่อผีแต่ว่าเขี่ยแรชแค่ขั้นแรกเท่านั้นโดยการนี้นักของปีเตอร์ชไมเคิลนักวิเคราะห์ของ บี บี ซี ไฟว์ Live Sports มองว่าทางด้านของโรเบน อโมริมเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนในการที่จะกู้ความยิ่งใหญ่กลับคืนสู่สโมสรซึ่งการเขี่ยลูกเทวดาอย่างมาคัสแรชฟอร์ดเป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้นโดยแรชฟอร์ดเนี่ยโดนตัดชื่อออกจากทางทางด้านของการใช้งานของปีศาจแดงสองนัดติดต่อกันคือรอบรองก่อนรองคาราบาวคัพที่แพ้สเปอร์ไปสามต่อสี่นัดเมื่อวานนี้และก็ก่อนหน้านั้นที่ปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสองต่อหนึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะไปพูดกับสื่อมวลชนบอกว่าอยากจะหาความท้าทายใหม่ในครั้งนี้ นั่นทำให้ชไมเคิลฐานะอดีตผู้เล่นแมนยูเองเชื่อว่าทางด้านลูกหม้อวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ แค่นับถอยหลังหลังจากที่แยกทางกันในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นแต่เขาเองก็ไม่ใช่ปัญหาเดียวที่หมักหมมในองค์กรหรอกนะยังมีอีกสารพัดเรื่องเลยที่อโมริมต้องสะสางซึ่งงานนี้มาคัสแรชฟอร์ดนะฮะแค่หนึ่งในจิ๊กซอว์ตำนานผู้รักษาประตูของแมนยูที่เปิดปากขึ้นในครั้งนี้ โดยเขานั้นเป็นคนอังกฤษคือผู้เล่นโปรไฟล์ดังและเรื่องไหนที่โผล่จากปากเป็นพาดหัวได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเอาเข้าจริงๆนะปัญหาของแมนยูไม่ใช่แค่แรชฟอร์ดเท่านั้นซึ่งงานนี้โรเบน อาโมริมมีงานล้นมือให้สะสางผมเชื่อว่าในตัวของเฮดโค้ชคนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาจะสามารถทำได้มันคือเรื่องของผู้นำคนใหม่ทิศทางของสโมสรใหม่ซึ่งกุนซือในวัย สามสิบเก้า ปีรายนี้ถือว่ารู้มารยาทนะฮะที่จะรักษาหน้าให้กับทุกฝ่ายเพราะว่าไม่ปิดโอกาสในการกลับมาอยู่ในชุดใช้งานของแรชฟอร์ดเกมลีกที่จะเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธวันที่ สิบสอง ธันวาคมเพราะมีนัดกลับมาซ้อมในวันศุกร์นี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะแมนยูของเราจะเอายังไงกันเนี่ยเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมูเซียล่าหวังเดินตามรอยตำนานของบาเยิร์นมิวนิกนะโดยการนี้ด้านของทางฝั่งนะฮะจามามูเซล่าตั้งเป้าเป็นสร้างยุคสมัยใหม่ของตนเองกับบาเยิร์นมิวนิกหากว่าตัดสินใจขยายสัญญากับทีมดังของแคว้นบาวาเรียในครั้งนี้ โดยจามามูเซล่ามิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เปิดเผยว่าเขาเองนั้นต้องการจะสร้างยุคสมัยของตนเองกับบาเยิร์นมิวนิกตามรอยแข้งระดับตำนานของทีมเสือใต้อย่างอาเยน ร็อบเบน ฟรองก์ บริเบรี มานูเอล นอยเออร์ และก็โทมัส มุลเลอร์ตามการรายงานของสกายเยอรมนีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งงานนี้มูเซล่าเองกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งหากว่าทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็จะนำไปสู่การสร้างยุคของเขากับทีมของแคว้นบาวาเรียตามรอยตำนานรุ่นพี่ต่อไป ผมต้องการจะสร้างยุคสมัยที่ เอฟ ซี บาเยิร์นแล้วก็มูเซียล่าได้กล่าวนะฮะกับเป้าหมายในอนาคตของเขา ซึ่งถ้าหากว่าผมต่อสัญญากับ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกจริง นั่นคือจุดหมายปลายทางและก็เป้าหมายของผม แต่ว่าผมทราบดีนะว่าผมต้องทำงานเพื่อมันในครั้งนี้ด้วย กับการคว้าชัยชนะในครั้งนี้ กับการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆด้วย จากนั้นคุณจะได้รับสถานะเป็นแบบนั้น ผมอยากทำงานกับทางสิ่งนั้นกับ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกนั่นไงซึ่งจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของมูเซล่าน่าจะทำให้แฟนๆทีมเสือใต้เองนั้นรู้สึกอุ่นใจมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่ามีแนวโน้มว่ามิดฟิลด์ในวัยเจ็ดปีรายนี้จะตอบรับสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรในไม่ช้าก็เร็วๆนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้แกรี่กัดฟันกาชื่อผีทิ้งไปจากท็อปโฟร์ในช่วงซีซั่นนี้ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะแกรี่เนวิลอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทำนายทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ทีมที่จะตกชั้นในฤดูกาลนี้พร้อมกับยอมรับนะว่าสโมสรเก่าของเขาเองนั้นไม่ติดท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้เลยโดยปีศาจแดงอยู่ใกล้ถึงอันดับที่ สิบสาม ในลีกปัจจุบันโดยมีทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้มหลังผ่านไปทั้งหมด สิบหก เกมตามหลังลิเวอร์พูลทีมนำไกลมากถึง สิบสี่ แต้มและก็แซงมากกว่า หนึ่ง เกมซึ่งในระหว่างจัดรายการ The Overlap ยู เอส ทางด้านของแกรี่เองยอมรับว่าทีมเก่าของเขาจะหลุดท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้พร้อมทำนายทีมแชมป์และก็ทีมตกชั้นในครั้งนี้ด้วยผมขอเลือกอาร์เซนอลที่จะเป็นแชมป์เพราะผมคิดว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีแกรี่ได้กล่าวพวกเขามีโปรแกรมที่ดีในช่วงคริสต์มาสนะผมคิดว่าพวกเขาเองนั้นจะเก็บแต้มได้และผมคิดว่าพวกเขาเองนั้นจะอยู่ในฟอร์มช่วงปีใหม่ที่ดีและผมคิดว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้โดยท็อปโฟร์เนี่ยผมไม่เชื่อใจท็อตแนมฮอตสเปอร์กับแอสตันวิลล่าสักเท่าไหร่นักและจะให้ยุติธรรมทั้งสองทั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็บอร์นมัธและก็อีกหลายทีมจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันผมคิดว่าจะมีซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีและก็อาร์เซนอลนี่เป็นครั้งแรกในรอบกว่าสิบห้าปีเลยนะที่ผมเองนั้นจะไม่ได้พูดว่าแมนยูจะอยู่ในท็อปโฟร์ต่อไปผมคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นต่อไปในครั้งนี้ส่วนทีมตกชั้นเซาท์แฮมป์ตันแน่นอนนะว่าผมคิดว่าทางด้านของอีสวิชทาวน์เองนั้นก็บอกกันนะว่าจะเป็นอ่าวูฟนะฮะผมได้ดูเกมที่ทางด้านของวูฟพบกับด้านของลิเวอร์พูลและบอกตามตรงนะว่าลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีซะเลยแต่พวกเขาเองก็ไม่จำเป็นต้องเล่นดีอะไรมากมายขนาดนั้นซึ่งวูฟเองก็ห่วยมากสมคิดเลยนะว่าโอ้ไม่นะไม่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูจงฟังไว้เมื่อเซอร์ซีพูดตรงๆหลังแพ้สเปอร์ตกรอบแปดทีมคาราบาวคัพอดลุ้นแชมป์ในครั้งนี้โดยแมนยูฟังเอาไว้ให้ดีเมื่อเซอร์ซีระบายความในใจหลังแพ้สเปอร์ตกรอบแปดทีมศึกคาราบาวคัพอดลุ้นแชมป์อีกหนึ่งรายการโดยกันนี้โจชัวเซอร์ซีกองหน้าของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะทีมอันดับที่สิบสามของตารางคะแนนให้สัมภาษณ์หลังเกมคาราบาวคัพ สองพัน ยี่สิบสี่ รอบแปดทีมสุดท้ายที่แพ้กับทางด้านของสเปอร์อันดับที่สิบสองอ่ะอันดับที่สิบนะฮะร่วมลีกไปแบบบุดหวิดสี่ต่อสามในขณะนี้ทำให้แมนยูเองนั้นที่เคยได้แชมป์คาราบาวคัพเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ต้องจบเส้นทางเพียงเท่านี้อดลุ้นแชมป์ไปอีกหนึ่งรายการครับแต่โจชัวเซอร์ซีก็มองว่าปีศาจแดงเองนั้นยังมีต้อง มีเรื่องดีอยู่ในเกมที่ให้พูดถึงนี้อยู่บ้างแม้ว่าจะแพ้ให้กับทางด้านของสเปอร์ก็ตามทีซึ่งหอกแมนยูเองก็พูดถึงแมนยูในเกมแพ้สเปอร์บอกว่าความพ่ายแพ้ไม่เคยเป็นเรื่องที่สนุกหรอกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะผมก็คุณจะรู้ว่ามันเป็นอีกถ้วยที่คุณสามารถที่จะคว้าแชมป์ได้ดังนั้นมันจึงน่าผิดหวังแต่ผมคิดว่าเราเองนั้นได้แสดงสปิริตที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันเรานั้นเคยแค่สู้ต่อไปและผมคิดว่าเราสามารถภูมิใจในตัวของเราได้ที่เรานั้นไม่หยุดเพรสชิ่งในครั้งนี้ผมคิดว่ามันจังหวะนะฮะฉุกฉวยความผิดพลาดจากเฟรเชอร์ทั้งสองครั้งทำประตูไล่มาเป็นสองต่อสามและก็เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าดีต่อหน้าแฟนๆในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ โดยนั่นเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราพยายามทำในวันนี้เมื่อเรา ลงสนามแค่นำพลังงานที่ดีลงไปในสนามซะและใช่แล้วมันน่าเศร้าที่เรานั้นไม่สามารถจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ผมคิดว่าเราทุกคนก็รู้ดีนะว่าเราต้องทำผลงานได้ดีเราต้องทำผลงานให้ได้เสมอดังนั้นเราจะออกไปลุยกันต่อในช่วงวันอาทิตย์นี้และทำให้แน่ใจนะว่าเราจะคว้าสามแต้มโดยที่แมนยูเองนั้นจะพบกับบอร์นมัธในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ถึงนี้เป็นในว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับเซอร์ซีก็ได้กล่าวเอาไว้เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อยู่แมนยูยากนะครับเมื่ออโมริมยันคิดไม่ผิดตัดแรชฟอร์ดพ้นทีมสองนัดติดต่อกันเมื่องานนี้ทางด้านของมาครับแรชฟอร์ดนะฮะถ้าจะอยู่ยากรอวันประกาศกระเป๋ากันยันย้ายตัวในครั้งนี้จริงซึ่งโรเบนอโมริมยืนยันหนักแน่นทำเพื่อแมนยูล้วนๆนะหลังตัดชื่อดาวจริงเจ้าปัญหาหลุดโผเป็นนัดที่สองติดต่อกันในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของกองหน้าลูกหม้อสโมสรแมนยูไม่ติดทีมกระทั่งนั่งมานั่งสำรองทั้งในชัยชนะกับดาร์บี้แมตช์ที่ถึงถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้สองต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาต่อด้วยออกไปแพ้ทอตแนมฮอตสเปอร์ไปสามต่อสี่ตกรอบแปดทีมสุดท้ายศึกคาราบาวคัพเมื่อคืนพฤหัสบดีที่สิบเก้าธันวาคมมิเช่นนั้นในช่วงขั้นกลางระหว่างทั้งสองนัดเองนั้นสตาร์ในวัยยี่สิบเจ็ดปีรายนี้ยังคงราดน้ำมันเข้ากรองเพลิงด้วยการยอมรับว่าอาจจะถึงการการกล่าวคำอำลาทีมไปหาความท้าทายใหม่ๆเพิ่มเติมในครั้งนี้ก็เป็นได้หลังจากที่ร่วงถ้วยลีกคัพที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมมีนักข่าวยื่นไมค์สัมภาษณ์อโมริมบอกว่าผมผลปราชัยที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้เขาเปลี่ยนจุดยืนจากการตัดสินใจหรือไม่นั้นโค้ชหนุ่มชาวโปรตุเกสก็ยังคงเชื่อมั่นว่าเขาตัดสินใจถูกต้องเพื่อทีมแล้วไม่ใช่เรื่องผิดพลาดอะไรแต่อย่างใดในขณะนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ